บรรยากาศวันฝนตกนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถตรงนวนครนะครับมีที่ขายตั๋วโคราชด้วยนะครับ นี่นะครับสามารถขึ้นรถไปโคราชได้นะครับปรับประกาศชั้นหนึ่งติดต่อสอบถามได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับโอ้ยค่ารถก็232 บาทนะครับสำหรับคนที่เดินทางไปโคราชนะครับด้วยบริษัทเชิดชัยโคราชนะครับ สอบถามเพิ่มเติมนะครับก็โทรศัพท์สอบถามกันดูนะครับ เคาน์เตอร์เปิด6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศวันฝนตกนะครับก็จะเงียบเงียบเหงาเหงาเล็กน้อยนะครับ ปั๊มป้ายรถเมล์ก็จะมีน้ำรั่วออกมาเป็นระยะนะครับ รถก็จะเป็นแบบนี้แหละครับรถเชิดชัยทัวร์นะครับ เป็นรถบัส VIP ขนาดใหญ่นะครับ เดินทางได้แบบสะดวกสบายไม่ต้องกลัวแม้ว่าฝนจะตกหนักนะครับเนี่ยรถขนาดใหญ่เลย สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ สามารถซื้อตั๋วผ่านแอปก็ได้นะครับ ซื้อตั๋วผ่านแอปลด10 บาทนะครับ มีห้องน้ำนะครับ นี่นะครับ232 บาทนะครับสามารถนั่งรถทัวร์ไปถึงโคราชได้นะครับจากนวนครนะครับ วันนี้จะมารีวิวกลางวันฝนตกนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณนวนครนะครับหรือว่าตรง นิคมอุตสาหกรรมนวะนะครับ จะมีเคาน์เตอร์ขายตั๋วสำหรับรถทัวร์แล้วก็ VIP นะครับไปอีเหนือและอีสานนะครับตามเบอร์นี้นะครับเคาน์เตอร์ขนส่งอยู่ด้านในนะครับที่ซูมเห็นไกลๆนะครับ ตรงนั้นจะเป็นเคาน์เตอร์ของขนส่งนะครับ ไปแล้วครับวันนี้ก็ฝนตกนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างแฉะๆเล็กน้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับตรงนี้จุดนี้ก็จะมีรถตู้หลายเส้นทางผ่านมานะครับสามารถแวะขึ้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดใกล้ๆหรือจังหวัดไกลๆนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ นี่จะเป็นสภาพของป้ายรถเมล์หรือว่าเป็นป้ายจุดจอดรถนะครับก็จะเป็นรถต่างจังหวัดรถตู้นะครับวิ่งมาจอดรับผู้โดยสารตรงบริเวณนี้นะครับรวมถึงรถของขนส่งด้วยนะครับฝนตกก็ตามสภาพนะครับ เป็นสะพานลอยนวะนะครับ